เลย์ออกรสชาติใหม่ X กับ KFC เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่ามันอร่อยหรือเปล่า ผู้พันครับ ไก่ผู้พันอยู่ที่ไหนครับ รสชาติของมันอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับเกิดมาแงะนั่นเองนะฮะ และวันนี้ผมก็จะมาแงะขนมนะครับที่ออกใหม่ของเลนั่นเองนะฮะ และ X กับ KFC ด้วย มันน่าสนุกตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ รสชาติแรกที่มันออกมานะครับก็คือนี่เลย รสชาติไก่วิงแซบนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นเมนูใน KFC ที่ยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้นะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยรสไก่สูตรผู้พันนะฮะนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว original ของตัว KFC เขานะฮะ เป็นเมนูของเขา ซึ่งเลนะครับก็ได้จับมือกับ KFC นะครับในการออกรสชาติที่ยอดนิยมของตัวเมนู KFC นั่นเองนะครับที่คนกำลังพูดถึงมากที่สุดเลย เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูดีกว่าว่ามันควรหาทำหรือไม่นะฮะ ซึ่งจริงๆผมว่ามันก็อาจจะเข้ากันนะ เพราะว่าจริงๆตัวขนมส่วนใหญ่เนี่ยพวกรสชาติไก่นู่นไก่นี่เนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมเลยดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นยังไงไปชิมกันเลยดีกว่า กลิ่นหอมนะครับ ตัวนี้กลิ่นหอมใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมฉีกเทียบเลยดีกว่านะฮะ ตรงนี้จะเป็นรูปไก่นะครับ มีราดพริกป่น มีมะนาวนะครับ ดูแล้วจี๊ดปากมากนะฮะโอ้ยพูดแล้วน้ำลายสอเลยนะฮะ นี่เทียบกันให้ดูเลยนะฮะว่าความต่างของมันเนี่ยต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะฮะสองรสชาตินี้ก็จะเป็นแผ่นหยักทั้งคู่นะ แต่ตัวเนี้ยสูตรไก่ผู้พันเนี่ยมันจะสีเหมือน original ของเลทั่วไปนะ ก็สีเหลืองอ่อนๆ เหลืองอลามอลามหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันก็จะอารมณ์เหมือนตัวรสชาติห่อสีส้มของเลนะฮะที่เป็นรสเผ็ดนะ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ผมดมกลิ่นก่อนเลยดีกว่า ไม่ได้เหมือนไก่มากมายนะ หลักๆเป็นกลิ่นเครื่องเทศนะฮะ ส่วนตัวนี้นะ มันกลิ่นเครื่องเทศเหมือนกันแต่มันจะออกแสบแสบนิดหน่อย นิดเดียวเลยไม่ได้เยอะมากนะฮะ มาชิมเลยดีกว่า ผมจะชิมตัวนี้เลยมา ชิมเข้าไปนะ ไม่มีความเป็นไก่ผู้พันเลยว่ะ ผมว่ามันไม่คือนะ ผมว่ากลิ่นทั่วไปของเลเนี่ยยังหอมกลุ่นกว่านี้นะ รู้สึกตัวนี้กลิ่นความหอมมันจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะยังไม่สู้เท่าตัวพวก original หรือว่าพวกสาหร่าย sour cream อะไรต่างๆนะครับ ยังสู้ไม่ได้นะ มันออกเค็มๆอย่างเดียวมากกว่านะครับ ยังไม่ค่อยโดนผมเท่าไหร่นะ ถ้าพูดกันตรงๆนะ ยังไม่ค่อยโดนผมเท่าไหร่ แต่ก็กินได้นะ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ คือผมว่ามันยังไม่ค่อยสุด มันออกเค็มอย่างเดียว ยังไม่ค่อยเคี้ยวแล้วสนุกเท่าไหร่ รสชาติยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างมากเท่าไหร่นะ ผ่านไปก่อน เรามาชิมตัวนี้ดีกว่า ไก่วิงแซบ รสชาติมันเหมือนอะไรอ่ะ มันคล้ายๆไอ้เนี่ยฮะ เพสรสลาบมันคล้ายเพสรสลาบเลย ซึ่งมันจะแสบๆคอนิดนึงนะครับมีความฉุนๆนิดหน่อย
No.
เหมือนเดิมครับ ขาดความหอมเหมือนเดิม นะแต่อันนี้ผมว่ารสชาติยังใกล้เคียงกับไก่วิงแซบนะ ยังมีความคล้ายอยู่บ้างมีกลิ่นคล้ายอยู่บ้างนิดนึงนะยังคล้ายอยู่ยังคล้ายอยู่
Okay.
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่คนเลยนะฮะแต่ผมกินแล้วผมยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบอยากซื้ออีกอะอยากกินอีกอะไรเงี้ยผมว่ายัง เดี๋ยวผมมาให้คะแนนเลยดีกว่านะครับเต็ม10ของทั้ง2นะครับรสชาติไก่ทอดสูตรผู้พันตัวนี้นะครับเต็ม10เนี่ย ผมให้5ผมว่าตัว ความหอมของมันนะครับมันยังไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ความเป็นไก่ทอดเนี่ยผมยังสัมผัสถึงมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะส่วนตัวนี้นะครับไก่วิงแซบคะแนนเต็ม10นะครับผมให้ 5.5 แล้วกัน <laughs> ครึ่งๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมยังไม่ค่อยโดนกับมันเท่าไหร่นะฮะเพราะกลิ่นตัวนี้ผมว่าได้แล้วผมให้
No.
0.5 ไปเพราะกลิ่นเนี่ยคล้ายๆอยู่พอกินเข้าไปรสชาติผมว่าก็ยังไม่ได้อร่อยขนาดที่จะต้องแบบซื้อมากินอีกเรื่อยๆนะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันคือกระแสนะครับมันคือความแปลกใหม่ที่เฮ้ยเล X กับ KFC ว่ะมันน่าสนใจตรงนี้แหละฮะแล้วต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมี X แนวๆนี้อีกหลายๆร้านนะผมว่ามันจะสนุกขึ้นแน่ๆเลยนะครับอันนี้แหละครับเขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นกระแสนะครับเพื่อเป็นความ limited ของมันนะฮะผมว่ามัน work ครับผมชมไอเดียของเขาตรงนี้เลยแต่รสชาติยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ รสชาติยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมชิมให้ดูแค่นี้แหละลองไปชิมกันเองดีกว่าว่าโดนหรือไม่โดนครับส่วนวันนี้นะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย